วันถัดมาเบรดก็ได้มาตรวจร่างกายที่ห้องพยาบาล หมอก็ได้บอกสภาพโดยรวมก็ไม่เลวนะ ตอนนี้ก็น่าจะ 30% ได้แล้วมั้ง เบรดก็ได้บอกงั้นก็แสดงว่าใช้พลังระดับนั้นได้สินะ แต่หมอก็ได้บอกไม่ใช่ ฉันหมายถึงถ้าหากนายใช้พลัง 30% ของช่วงยุคทองนายนั้นก็จะตายยังไงล่ะ จากนั้นเบรดก็ได้ออกมาจากห้องพยาบาล ในระหว่างที่เดินอยู่ก็มีสาวคนหนึ่งมาเรียก พอเบรดเดินไปหาเธอก็ได้แนะนำเพื่อนอีกคนให้เบรดรู้จัก ซึ่งเธอคนนั้นก็มีชื่อว่ามาเรีย เบรดที่เห็นมาเรียก็บอกนึกออกแล้ว เธอเป็นคนที่อยู่ในหน่วยเวทมนต์ในตอนที่สู้กับครูสินะ รู้สึกว่าจะเป็นยายซุ่มซ่ามที่สะดุดล้มในตอนฝึก แถมในตอนสู้จริงก็ยิงบอลไฟไปผิดทิศผิดทางอีก มาเรียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับอาย แต่มาเรียนั้นก็มีเรื่องอยากจะให้เบสช่วย มาเรียก็ได้บอกคุณเบสคะ ถ้าหากฉันไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกต่อไป ถึงตอนนั้นคุณช่วยฆ่าฉันจะได้หรือเปล่า มาเรียก็ได้บอกอีกว่าที่จริงแล้วเธอนั้นไม่ใช่มนุษย์ เธอนั้นมีอีกตัวตนหนึ่งอยู่ในตัว มันคืออสูรมนตาที่ครอบครองพลังที่น่ากลัวไว้ ในระหว่างที่พูดมาเรียก็ได้กะพลังเวทพลาดจนทำให้แก้วนั้นแตก มาเรียก็บอกที่ผ่านมาเธอควบคุมมันได้ตลอด แต่ช่วงนี้เธอนั้นควบคุมมันไม่ได้เลย เบรดก็ได้บอกคงจะเป็นในตอนที่สู้กับครูสินะ เพราะได้สัมผัสกับโทคิที่เป็นทางผ่านของวงจรพลังเวท เลยทำให้เธอไม่สามารถควบคุมพลังได้สินะ อาเนสก็ถาม ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอสูรมนตาก็อาจจะออกมาอาละวาดอย่างนั้นหรอ มาเรียก็บอกใช่ค่ะ แต่ถ้าหากฉันถูกไล่ออกจากโรงเรียนนี้ ฉันก็ไม่มีที่ให้ไปแล้ว เบรดที่ได้ฟังแบบนั้นก็ตอบตกลงที่จะช่วยเธอ ตัดมาในตอนเย็น ทุกคนก็ได้มาที่สนามประลองที่มีบาเรียป้องกันไว้ เบรดก็ได้บอกให้มาเรียปลดปล่อยพลังเวททั้งหมดของเธอที่เก็บไว้ให้ดูหน่อย มาเรียก็บอกถ้าหากเกิดอะไรขึ้นก็ฝากด้วยนะคะ จากนั้นมาเรียก็ถอดอุปกรณ์เวทที่ช่วยลดพลังเวทของเธอออก ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันอึ้ง ซึ่งอุปกรณ์ลดพลังเวทของเธอนั้นก็สูงถึง 160 เท่า หลังจากที่ถอดอุปกรณ์ออกหมด ตัวตนอีกตัวตนหนึ่งที่เป็นจอมมารก็ได้โผล่ออกมา อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็เข้าไปโจมตีทันที แต่แล้วจอมมารก็สวนกลับได้อย่างง่ายดาย ทุกคนที่เข้าไปโจมตีก็ถูกจัดการไปจนหมด เบรดที่เห็นแบบนั้นก็เข้าไปโจมตีจอมมารแต่ก็ไม่ได้ถอดปลอกดาบออก จอมมารก็ถามนี่หมายความว่ายังไงกัน แกคิดจะจับเป็นจอมมารผู้นี้อย่างนั้นเหรอ เบรดก็ได้บอก อ้าว ความแตกซะแล้วสิ จอมมารที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้โจมตีเบรดจนกระเด็นไปพร้อมกับที่บอก เจ้าน่าสนใจดีนี่ ถ้าหากว่าเจ้าไม่คิดจะฆ่าข้า เจ้าตายแน่ จากนั้นการต่อสู้ของเบดกับจอมมารก็ได้เริ่มต้นขึ้น จอมมารก็ได้ใช้พลังไฟโจมตีใส่เบดแต่เบดนั้นก็สามารถใช้ดาบป้องกันเอาไว้ได้ แต่ก็ดูเหมือนว่าการโจมตีนั้นจะรุนแรงจนดาบของเบดถึงกับร้าว อาเนสที่เห็นแบบนั้นก็ได้เอาดาบมารให้กับเบรด เบรดที่ได้ดาบมาก็ได้ถามกับดาบ นี่แกเต็มใจหรือเปล่า ดาบมารก็ได้บอก ถ้าหากเป็นความปรารถนาของนายท่านข้าก็ไม่มีปัญหาอะไร เบดที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ปลดปล่อยพลังเต็มที่ ดาบมารที่ได้รับพลังเข้าไปก็ได้บอก เดี๋ยวสิ ข้าเองก็ไม่รู้ว่าข้าจะทนต่อพลังนี้ได้หรือเปล่า แต่เบรดก็ได้บอก แกไม่ต้องมาบ่นเลย ถ้าหากว่าแกเป็นดาบของอาเนสจริงๆล่ะก็ แกต้องใช้กึ่นสิ ฉันจะลุยแล้วนะ ดาบเทพมาร จากนั้นการต่อสู้ของเบดกับจอมมารก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง และก็ดูเหมือนว่าในครั้งนี้จอมมารจะไม่สามารถต้านทานพลังของเบดได้ จอมมารก็ได้ถามกับเบดนี่เจ้าเป็นใครกันแน่ เบดก็ได้บอก ฉันเป็นเพียงแค่สามัญชนธรรมดา แต่ก็แค่ตอนนี้แหละนะ จากนั้นเบดก็ได้ระเบิดพลังจนสามารถเอาชนะจอมมารมาได้ ตัดมาอีกทีเบดก็ฟื้นตื่นขึ้นมาที่ห้องพยาบาล ซึ่งเพื่อนๆทุกคนนั้นก็ปลอดภัยดี ส่วนมาเรียในตอนนี้ก็ไม่ใช่มาเรียคนเดิม แต่เป็นจอมมาร ซึ่งเธอก็มีชื่อว่ามาโอะ หลังจากที่ทุกคนหายดี ทุกคนก็ได้ไปพบกับราชา ราชาก็ได้บอกเขารู้ตัวตนของมาเรียอยู่แล้ว ฉันนี่แหละที่เป็นคนรับมาเรียมาเรียนที่โรงเรียนนี้ ซึ่งแม่ของเธอนั้นก็เป็นมนุษย์ แต่เธอนั้นก็เสียไปแล้ว ส่วนพ่อของเธอนั้นก็คือผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นจอมมาร ซึ่งเธอก็คือลูกของจอมมารยังไงล่ะ ตัดมาในตอนกลางคืน มาโอะก็ได้มาหาเบสและได้เรียกเบสว่าผู้กล้า เบสที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้บอก ฉันไม่ใช่ผู้กล้าซะหน่อย ว่าแต่เธอมีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ มาโอะก็ได้บอก พอดีข้าอยากจะชวนเจ้าออกไปเดทน่ะ พอพูดจบมาโอะก็ได้พาตัวเบสออกจากหน้าต่างไปทันที มาโอะนั้นก็ได้เล่าเรื่องต่างๆให้กับเบสได้ฟัง มาโอะก็บอกข้านั้นคงจะหลงไหลในตัวของเจ้าละมั้ง เจ้าน่ะสนใจมาเป็นคู่ครองของข้าหรือเปล่า เบสก็บอกฉันไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ ว่าแต่ในตอนนี้มาเรียนั้นเป็นยังไงบ้าง มาโอะก็บอกถ้าหมายถึงมาเรียน่ะ เธอยังซุกซ่อนอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจ ถึงจะเห็นแบบนี้หัวใจของเธอก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืดมิด ทั้งถูกพวกมนุษย์เหยียดหยาม ความหวาดกลัวที่ถูกมองว่าเป็นความอับโชค และต้องอยู่อย่างลำพังกับมารดาอย่างหลบๆซ่อนๆ จนมารดาได้จากไป หัวใจของเธอนั้นอัดอั้นไปด้วยความสงสัย ไม่ใช่ว่าบิดาไม่รักมารดาหรอกเหรอ เหตุใดถึงได้ทอดทิ้งโลกมนุษย์ไป และผู้ที่ถือกำเนิดจากหัวใจที่ไม่อาจทนความเจ็บปวดได้นั่นก็คือข้าคนนี้นี่เอง และด้วยเหตุนี้มาเรียเธอคงจะไม่กลับมาแล้วล่ะนะ เพราะแบบนั้นมันจะสบายกว่า และสาเหตุที่ข้าบอกเรื่องนี้กับเจ้า เพราะเจ้ามีความใกล้เคียงกับข้ามากกว่ามนุษย์ หลายวันต่อมาเพื่อนของมาเรียก็ได้มาบอก จี้ที่มาเรียครอบครองไว้ มันไม่ใช่จี้ที่เอาไว้ควบคุมพลัง แต่มันอาจจะมีข้อความบรรจุเอาไว้เพื่อส่งให้กับมาเรีย ทุกคนพอรู้แบบนั้นก็ได้เตรียมการที่จะเปิดดูข้อความในจี้ จากนั้นมาโอะก็ได้ทำการเปิดจี้ ซึ่งจี้นั้นก็ได้ปรากฏภาพโฮโลแกรมของจอมมารขึ้นมา จอมมารก็ได้บอกอเมเลียที่รักของข้า โปรดยกโทษให้ข้าที่ทอดทิ้งเจ้าไปด้วย ข้านั้นมีศัตรูที่ต้องสู้ให้ได้อยู่ ข้านั้นไม่อยากนำพาเจ้าไปในเส้นทางที่อาบเลือด นี่คือความเห็นแก่ตัวของข้าเอง และเจ้าอาจยังไม่รู้สึกตัวว่าในตัวของเจ้ายังมีอีกคนอยู่ ข้านั้นก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าอสูรมนตราอย่างข้าจะมีบุตรกับมนุษย์ได้ และข้าก็ได้คิดชื่อเอาไว้แล้ว ถ้าหากเป็นเพศชายให้มีชื่อว่าออทูธแต่ถ้าหากเป็นเพศหญิงให้มีชื่อว่ามาเรีย และถ้าหากเด็กคนนั้นจำความได้เมื่อไหร่ก็ให้บอกไปเสียว่าบิดานั้นได้ตายไปแล้ว หลังจากที่ฟังข้อความจบ มาโอะก็ได้บอก ในตอนนี้ข้าไม่สามารถควบคุมร่างกายนี้ได้อีกแล้ว เรียกชื่อเธอสิ มาเรียน่ะ ข้านั้นไม่ติดอะไรหรอกนะ จากนั้นทุกคนก็พากันเรียกชื่อมาเรีย และก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้มาเรียก็จะกลับมาแล้ว มาเรียที่ได้รับรู้ความจริงก็ร้องไห้ใหญ่